สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมท่านฟังที่รักทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับสารสาระนะครับผม เรื่องราวดีๆของสุขภาพวันนี้เรามาพูดคุยกันถึงสุขภาพตาแล้วกันนะครับผม สำหรับ ใครที่เข้าใจผิดนะครับ หลายคนเข้าใจผิดว่าการเปิดโหมดมืดนะเปิดโหมดหน้าจอแสงน้อยหรือหน้าจอมืดนะ ในโทรศัพท์ในสมาร์ทโฟนนะครับ มันจะช่วยถนอมสายตาเราได้จริงหรือว่าที่แท้นั้นมันคือภัยเงียบนะ อันนี้นะครับจักษุแพทย์ได้เตือนนะครับการตั้งหน้าจอนะ การตั้งหน้าจอมือถือโหมดมืดนะ อย่านึกว่ามันจะช่วยถนอมสายตานะครับที่แท้อาจอันตรายอย่างคาดไม่ถึงนะ หลายคนนะครับก็คงเคยได้ยินว่าการตั้ง โหมดมืดนะของ สมาร์ทโฟนของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของเรานะจะช่วย ให้ถนอมสายตาได้ แต่จริงๆแล้วนะครับอาจไม่เป็นเช่นนั้นนะ แพทย์บางท่านชี้ว่าโหมดมืดทำให้รูม่านตาขยายมากขึ้นนะครับ ส่งผลให้แสงเข้าสู่ตามากขึ้น ซึ่งก็อาจทำให้กล้ามเนื้อตาบริเวณรอบดวงตาตึงเครียดนะ เพิ่มภาระ ของกล้ามเนื้อนะครับ นอกจากนี้นะครับการมอง แสงสีเข้มนะเป็นเวลานานๆนะครับ เปลี่ยนไปสู่สภาพแวดล้อม ที่สว่างขึ้นก็อาจจะทำให้เกิดอาการเวียนศีรษะได้นะครับฉะนั้น ก็จึงระมัดระวังนะครับจึงต้องระมัดระวังนะ ตามรายงานของสื่อไต้หวันนะครับนายแพทย์ สื่อไต้หวันนะครับนายแพทย์ของทางไต้หวันนะครับ ผู้อำนวยการแผนกจักษุแพทย์นะ กล่าวว่านะครับการตั้งโหมดมืดบนอุปกรณ์ไม่ได้ช่วยปกป้องดวงตาแต่อย่างใดนะครับในความเป็นจริงโหมดมืดทำให้แสงเข้าสู่ตามากขึ้นนะซึ่งอาจทำให้กล้ามเนื้อตาบริเวณรอบตา ตึงเครียดอย่างมากนะครับและเป็นอันตรายต่อดวงตาได้ในระยะยาวนะครับ และท่านก็ได้กล่าวอีกนะครับว่า หากเราจะจ้องมองจอสีเข้มเป็นเวลานานหรืออยู่ในห้องมืดนะรูม่านตาจะขยายค้างไว้ตลอดเวลา เมื่อหน้าจอเปลี่ยน สีสว่างขึ้นนะหรือว่า ย้ายไปสู่ สภาพแวดล้อมที่ สว่างนะรูม่านตาก็จะหดตัวลงทันทีนะครับ สถานการณ์นี้นะครับมีผลโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับผู้สูงอายุและผู้ป่วยที่มีปัญหาระบบประสาทนะ ซึ่งอาจจะรู้สึกเวียนหัวนะครับเสี่ยงต่อการล้มจนเกิดอาการบาดเจ็บได้หากไม่ระมัดระวังนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ การใช้สายตามากเกินไปหรือ การใช้สายตา ก็อาจจะทำให้เกิดการ ตึงคอนะครับไหล่และ บริเวณตาได้นะครับหากมีภาวะสายตายาวร่วมด้วยนะ กล้ามเนื้อรอบเบ้าตาจะตึงมากขึ้นนะครับ ขณะเลื่อนหน้าจอโทรศัพท์ซึ่งจะมีการสลับสี เข้มสว่างสลับกันนะครับ รูม่านตาก็จะขยายและหดตัวตลอดเวลานะซึ่งอาจทำให้เกิด อาการปวดศีรษะหรือไมเกรนได้เช่นกันนะครับ นะ สำหรับท่านใดที่ใช้สมาร์ทโฟนนะตอน ช่วงเวลา ใกล้เข้านอนนะครับปิดไฟอะไรเนี่ย เราไปเปิดโหมดมืดนะครับก็ไม่ได้ถนอมดวงตาแต่อย่างใดนะครับทางที่ดีนะถ้าจะยังเปิดสมาร์ทโฟนอยู่นะครับให้เปิดโคมไฟประกอบไปด้วยนะครับมีแสงไฟอย่างอื่นประกอบไปด้วยจะดีกว่านะ และเมื่อปิดไฟแล้วก็ควรปิดสมาร์ทโฟนให้เรียบร้อยก่อนที่จะเข้านอนนะครับ ฝากบอกต่อแชร์ต่อด้วยนะครับผมแชร์คลิปนี้นะไปถึงคนที่ ทุกท่านรักนะครับ แชร์ต่อบอกต่อให้เขาใช้ การปรับแสงสมาร์ทโฟนให้ถูกวิธีนะครับเพื่อ ป้องกัน สายตาเสียหรือ ในระยะยาวนะครับก็อาจจะมีผลต่อดวงตาของเราได้นะครับ กด ติดตามให้ด้วยนะครับกดติดตามกดระฆังแจ้งเตือนนะครับผม ช่องมิสเตอร์หมานให้ด้วยนะครับ ไว้คลิปถัดไปนะครับจะได้ นำทำคลิปนะสาระดีๆด้านสุขภาพกายสุขภาพใจนะครับมาให้ทุกท่านรับใช้ กันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ